โอเคมาในเกมนะทุกคนนะก็มาดูว่าจะเป็นไงนะทุกคนเดี๋ยวดูทาบับก่อนว่ามีทาบับหรือเปล่านะทุกคนนะดูทาบับหน่อยสิ โอเคไม่มี <laughs> ตามสไตล์ของ skin วอลเลอร์พาร์นะครับทุกคนนะ ไม่ค่อยจะมีท่าวาร์ปนะครับทุกคน แต่มันไม่เป็นไรแค่นี้ก็สวยแล้วทุกคนนะ ผมบอกเลยว่าสวยงามมากทุกคนนะเป็น skin อะไรมาที่แบบผมรู้สึกว่าผมประทับใจมากนะครับทุกคน โอเคเริ่ม ดูดิทุกคนสวยปะยังสวยเลยอะ เพื่อนไม่ได้ช่วยฟาร์มเราต้องรีบกดสมงกดสมัยพยายามใช้ทุก skill ในการฟาร์มเพื่อให้มันจบไวที่สุดนะครับทุกคน โอเคมีนักเกี่ยวสวยอะ เท่ากับเราจะได้ buff ฟรีเอ้ยฝั่งข้างก็มีเรือมานะทุกคน <laughs> เดี๋ยวดูกันเลยมาเพื่อนว่าใครจะเป็นเรือมาที่แท้จริง โอ้ยเกี่ยว <laughs> ไม่ได้เล่นนานนะทุกคนนะ กด skill ผิดพลาดทางเทคนิคนี่เล็กน้อยนะทุกคน เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปเอามังกรใหญ่เลยครับทุกคนนะ ไม่ต้องสนใจนะทุกคนนะเราเล่นตาม timing เรานะครับ เพราะไม่งั้น timing การฟาร์มของเรามันจะรวนนะครับทุกคนนะแล้วเกมจะเดินพลาดนะครับ จะรอครับถ้าเพลงเขาตีแล้วเราค่อยเข้านะครับทุกคนนะ เรามองโอเคโอเค โอ้ยโอ้โหแม่งเอ้ยมังกรสะบัดหาง แม่ง ไม่เป็นไรทุกคนไหวอยู่มังกรสะบัดหางผมบอกจะเข้าเวลาตอนไหนแบบเมื่อกี้มันแทงอันติเดียวก็ตายแล้วทุกคน เมื่อกี้ เดี๋ยวรอโอเคเรียบร้อยเตียวตายครับ โอเค ช้างทิ้งเที่ยวเพื่อน ช้างขึ้นไปบนนะทุกคนโอเคเราได้มังกรเล็กทุกคนฟรีๆนะทุกคนคิวจีจีอะไรอย่างงี้ รวยแน่นอนครับผม เราจะตีกลางนะทุกคนถ้าผมหิวคิวนะทุกคนนะผมจะลงมาคิวนะทุกคน แล้วมันก็ได้เอ้ยเราลงมาคิวได้เอ้ยโอเคได้ รู้สึกเพื่อแอคแท็กเลยนะครับทุกคนเพราะว่าผมมั่นใจผมได้แน่นอนครับ โอเคครับเตียวตายครับผม นิ่มครับนิ่มนิ่ม ถ้าผมลงมาเร็วกว่านี้นะผมน่าจะได้3ตัวนะ ตอนนั้นฟันเลยแล้วก็ตายไม่พักเลยนะครับทุกคนนะตายอีกแล้วนะ โอเคโชคดีที่เพื่อนเราตีดาร์กเทสให้นะครับ ตาย <laughs> ทีเดียวหายเลย <laughs> แล้วว่าเพื่อนของจริงเขาเล่นอย่างนี้ไปแล้วว่า แอคแท็กเลยเพื่อน เพย์มันตีออกไปแล้วถูกช้าเอ้ยได้ โอ้โหเพย์มันใบ้เรานะคนนะ เสียเลือดฟรีเลยผม กลาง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  เอาไงเราเรียกเพื่อน อันนี้ผมน่าจะตายไปแล้วก่อนผมพลาดอันนี้ผมพลาดจริง เราเล่นบันแดดส่วนแล้วผมแทงไม่โดนถ้าแทงโดนก็ตัดก็ตายเลยครับเราเรียก โอ้โหเอ้ย แทงไม่โดนใครเลยผมจองเมื่อกี้นี่ฮ่าจัด ตายแต่นี่ห้าวนักห้าวนัก เกิดแล้วห้าว <laughs> การรีวิว skin ผมมันยากเย็นนะทุกคนนะ โคตรยากเลย ขอแค่แบบได้เจอทีมดีๆสักครั้งหนึ่งเฮ้ยให้ผมหน่อยไม่ได้แล้วทีม โอ้โหแม่งเอ้ย เทวนัท ตายไปดี อย่าหากับพี่น้อง ตายอีกแล้วตายอีกแล้ว ไม่ตายวะแม่งเอ้ย ทำไมชอบไปรับ damage ฟรีวะมีหน้าเพื่อน มาดักแล้วเพื่อน โอ้เพนโคตรแรงนะคนนี่ขนาดผมมีต้านเวทนั่นน่ะ โอเคเดี๋ยวมาเพื่อนได้เจอกันเพื่อน ข้อหาหาอย่างบับแดงกูเพื่อนก่อนนะที่มึงจะต้องเจอ โอเคช้างกันติจริงเราตีนี่ได้แต่ว่าไม่เอาด้วยทุกคนนะเพนเกิดละ เราดักเดี๋ยวก่อนเพราะว่าเพนนะยังมาเขียนตรงเนี้ยแล้วเดี๋ยวเขาต้องเดินมา ยกสวยนะ ตายไปดีเพื่อนคิดว่าไง ตายไปดีตายไปดีเพื่อน เดินกูเซิงอะไรเพื่อน จริงๆอยากเอาดาร์กก่อนแต่ต้องเป็นคนมาแทง ช้าเขาขี่กันช้าเกินก็จะมาก็จะอะไรได้ โอเคเราได้เราดันคลิปล้างต่อนะครับทุกคน โอ้โหอันนี้เขาเรียกว่าโคตรเงินนะครับทุกคน <laughs> ตายอีกแล้ว โอ้เขียวเหรอโอ้โหฮะ ของจริงวะเอาไม่ออกเขียวเลย เราขึ้นก็เกิดแล้วครับทุกคน อย่าเดินช้านะครับทุกคนนะ เดินมาฝั่งนี้สักหน่อยที่เพื่อนมา เดินมาหน่อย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 เดินมานิดเดินมานิด ตายหมดนะเพื่อน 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 ตายหมดนะเพื่อนตายหมดนะเพื่อนบอกเลย อะไรบางดีเพื่อนมาจบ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 ตึงเกิน ตึงว่าทีมกูเองนี่แหละ ดูดิ28โอ้โหสกอร์แต่ละคน โอเคเพนเกิดครับทุกคน เกิดมาดิมาดิมาดิเพนมาดิเข้ามาดิเพื่อนเข้ามาเข้ามา มันจบได้นะครับทุกคนนะ ชิวๆเลยครับเพลงคนเดียวฆ่าเราพร้อมกัน5 คนไม่ได้นะครับ เพนเกิดครับทุกคน เขียนหมดในประเด็นอะ ตายเฮ้ยไม่ตาย โอเคเราต้องขายครับตัวเขียว ได้ล้างได้ล้างทุกคนได้ล้าง โอ้ตึงเกินกว่าจบได้แต่ละตาเนาะ โอเค ตึงเกิน ครับก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมครับถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าเพื่อนๆรู้สึกยังไงกับสกินนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ